Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะมีไอเดียสำหรับให้คุณผู้ชมไปทำแกงเขียวหวานแบบใหม่ๆค่ะ วันนี้ชื่อว่าแกงเขียวหวานกุ้งสับ คุณผู้ชมก็จะใช้น้ำแกงรอยไทยกล่องเล็ก เพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นแกงที่ขลุกขลิกนิดหน่อยค่ะ เทน้ำแกงรอยไทยกล่องเล็กลงไปนะคะ และเราจะนำพริกขี้หนูสวนบุบนะคะบุบ ประมาณสัก เจ็ดแปด เม็ดใส่ลงไปเลย พร้อมกันนั้นนะคะนำกุ้งสับ วันนี้ใส่ประมาณสองถ้วยเลยค่ะ ลงไปแล้วก็ใช้ตะหลิวหรือว่าช้อนหรือไม้พายนะคะ คลี่มันเกลี่ยมันให้ออกมานะคะ ไม่ติดกันเป็นก้อน แล้วนำ เจ้าตัวหน่อไม้สับหยาบนะคะ ลงไปเลยเพื่อที่ว่าหน่อไม้เนี่ยจะช่วยเป็นตัวแยก กุ้งนะคะ ไม่ให้ติดกัน สำหรับสูตรวันนี้นะคะ เราจะมีกระชายฝอย ใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอม แล้วก็เติมมะเขือพวงค่ะ แบบไทยๆ พอทุกอย่างได้ที่นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องใส่โหระพาสดๆ แล้วก็ปิดไฟ ตักใส่ชามได้เลยค่ะ เขียวหวานกุ้งสับ มีหน่อไม้สับหยาบด้วยนะคะ รับรองค่ะคุณผู้ชมคะ รับประทานแล้วมีประโยชน์มากๆ รสชาติก็ดี รับประทานกับขนมจีนนะคะ อร่อยเด็ดอย่าบอกใครเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้รอยไทยไอเดียต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้ในเวลาเดียวกันนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สวัสดีค่ะ